Skybook ขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก ชุด หลวงตาเล่าชาดก เรื่อง มาตุโปสกะชาดก พญาช้างเผือกเลี้ยงมารดา
ฝ่ายช้างบริวารที่แยกทางกับพญาช้างเผือกแล้ว ระหว่างทางชำเลืองดูผลไม้ เห็นผลโตน่ากิน จึงเผลอเอ่ยออกมา โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลย ช้างบริวารหนึ่งในนั้นได้ยิน ก็แผดเสียง ด้วยความโกรธกล่าวเตือนขึ้น นี่พวกเจ้า นั่นมันอาหารของท่านพญาช้าง ฝากไปให้มารดาที่ตาบอดนะ พวกเจ้าจะนำมาเคี้ยวกินกันเสียเองตามใจปรารถนาได้อย่างไรกันเล่า ข้าว่าท่านพญาช้างคงไม่ว่าอะไรหรอก พวกเราเดินทางกันมาตั้งไกล ดูสิดูสิ ผลโตโตน่ากิน มันคงจะหวานกรอบน่าดู ว่าแต่เจ้าไม่อยากกินหรือ ถ้าอย่างนั้นพวกข้ากินกันละนะ แล้วก็พากันใช้งวงช่วงชิง หยิบผลนั้นผลนี้เข้าปาก เคี้ยวกินเล่นกันด้วยความอร็ดอร่อย เพราะพญาช้างเผือกได้คัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีเพื่อบำรุงเลี้ยงดูมารดา เมื่อพญาช้างเผือกกลับมาก็ทราบเรื่องว่าช้างบริวารทั้งหลายได้นำอาหารไปเคี้ยวกินเล่นเสียหมดแล้ว ไม่ทันถึงมารดาจึงรำพึงขึ้นว่า เสียทีเรานี้เป็นถึงพญาช้างหัวหน้าโขลง ดูแลช้างบริวารมากมาย แต่ดูแลมารดาไม่ได้ เราคงจะต้องละทิ้งโขลง เลี้ยงดูแต่เพียงมารดาน่าจะประเสริฐกว่า จึงเอ่ยขึ้นกับมารดาว่า แม่จ๋าลูกจะพาแม่ออกจากโขลงนี้ ไปอยู่กันแต่เพียงลำพังแม่ลูกทางป่าฝั่งนู้นเถิดนะจ๊ะ มารดาพญาช้างเผือกน้ำตาคลอกล่าวขึ้นว่า โธ่ ลูกเอ๋ย แม่นี้เป็นภาระของลูกแท้ๆ มองไปแห่งหนใดก็มืดมิด ด้วยในตาทั้งสองข้างนี้บอดสนิท ออกหาอาหารเลี้ยงดูตนเองไม่ได้ ถ้าลูกพาแม่ไปด้วย จะห่วงหน้าพะวงหลังเสียเปล่าๆ แม่จ๋าอย่าคิดเช่นนั้นเลย แม่จะเป็นภาระของลูกได้อย่างไรเล่า แม้แม่จะตาบอด แต่ก็ได้เลี้ยงลูกมาจนเติบใหญ่ เป็นพญาช้างหัวหน้าโขลง พระคุณของแม่นี้ท่วมท้นนัก ลูกจะคอยดูแลแม่ตลอดไป พญาช้างเผือกปลอบมารดาด้วยน้ำตาเอ่อคลอเช่นกัน